สวัสดียายคิดมีสุขมาช่วงดึก วันนี้ยายจะมา DIY มาม่าปลากระป๋องถ้วยร้อน มาม่าปลากระป๋องถ้วยร้อนของยายก็จะมีถ้วยร้อน มีมาม่าหมูสับ แล้วก็มีปลากระป๋อง แล้วก็มีน้ำเปล่า อันนี้เมนูดึก แล้วก็เราก็จะทิ้งไว้ประมาณ 7 ถึง 10 นาที เราก็จะมาลองเฮ็ดกันเนาะ เริ่มก็คือเปิดถ้วยร้อน เปิดถ้วยร้อนมา มีมาม่าหมูสับอีหลีบัดนี้แกะบัดนี้ แกะใส่เลย แกะมาม่าใส่ โน โน เอามาม่าใส่ เออ สีขาว โอเคค่ะ โอ้ คล่องนี่ คล่องแล้ว อันนี้ DIY เอาเด้อ ลอง DIY ใส่ถ้วยร้อน แต่ว่าเราลองเป็นเนี่ยแหละ ของไทยเนี่ยแหละ แกะ เป็นใส่ แล้วก็เบิ่งกันนะว่าเส้นมันสิสุกบ่ อันนี้บ่เคยเฮ็ด อันนี้เทื่อแรกแม่นบ่ยาย เทื่อแรกของยายคิดมีสุขเนาะ แม่นบ่ ผู้ใดเคยเฮ็ดแหน่เมนูนี้ บอกยายลาวแหน่ เทให้มันหมด ยายเทผงให้มันหมด ใส่ผงแล้วก็ใส่พริกป่น ระวังผงค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอมๆ บัดนี้ก็เทน้ำใส่ให้พอดีกับเส้น เทน้ำเปล่า ยายยกออกมาก่อน ยายยกออกมาก่อน เออ ยกออกมา อย่าฟ้าว เทอันนี้ก่อน เออ เท เออ เอาไว้เททีหลังก็ได้ เจ้าแกะอันนี้ก่อนนะ แกะอัน ฉีกเลย อันนี้เฮ็ดกินง่ายๆ เนาะ แบบฉบับแบบเราบ่ต้องต้ม บ่ต้องเปิดแก๊สต้ม บ่ต้องเสียบปลั๊กต้ม แล้วเทน้ำใส่ให้ท่วม ให้ท่วมถุงนั่น เทน้ำใส่ให้ท่วมถุง เทใส่อีก ใส่ ใส่ ท่วมแล้วแม่นบ่ แล้วก็ฟ้าวเอาสีขาววางเลย เดี๋ยวมันจะเดือด ก็เทใส่ พอแล้ว อันนี้เราลองเนาะ เราทดลองเนาะ บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดคือกัน เราต้องไปพร้อมๆ กัน ปิดฝาไว้ 7 ถึง 10 นาที พอดีเราบ่ต้องปิดแน่น เดี๋ยวมันสิเปิดยากว่ะ แต่ได้ยินเสียงเดือดบ่ น้ำเดือดบ่
บ่เดือด กำลัง
กำลังเดือดแม่นบ่ โอ้ เสียงเดือด เดือดคักเลยอันนี้ ประมาณ 3 ทุ่มพอดีเนาะ เราก็เปิดเบิ่งว่าเป็นจั่งใด แล้วก็มาอัปเดตมื้อนี้ยายไปไสมาก่อ ยายคิดมีสุขไปไหนมาคะมื้อนี้ ไปหาหมอ ไปหาคุณหมอ คุณหมอว่าจั่งใดแหน่ อัปเดตอาการให้ฟังแหน่ จำบ่ได้แล้ว ยายบอกหยังกับคุณหมอแหน่ ยายจื่อได้บ่
บอกว่าอาการดีขึ้น
อาการดีขึ้น แล้วก็จั่งใดอีก การนอนหลับ
นอนบ่หลับ
นอนไม่ค่อยหลับ ยังนอนไม่ค่อยหลับ แล้วเรื่องท้องล่ะ
เรื่องท้องก็บอกอยู่
บอกว่ายังไง
บอกคุณหมอว่าท้องอืด
บอกว่าท้องอืด แล้วอะไรอีก
จำบ่ได้
จำบ่ได้ ยายอายุเท่าใดบัดนี้
64
64 ชื่อยายสมคิด มีสุข อายุ 64 ปี วันนี้ไปหาหมอเนาะ จับเบิ่งฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ บ่ฮ้อนบ่ แต่มันก็เดือดอยู่เด้ล่ะ ถ่าก่อน 3 ทุ่มพุ้น แต่แม่ใส่น้ำท่วมอยู่แม่นบ่ ข้างล่างน่ะแหมใส่ท่วมถุงร้อนอยู่แม่นบ่ แล้วยังไงอีกคุยกับคุณหมอสภาพแวดล้อมโรงพยาบาลเป็นจั่งใด โรงพยาบาลดีบ่
ดี
โรงพยาบาลดีโรงพยาบาลสะอาดสะอ้านเนาะ แม่นบ่
ดี
แม่นแล้วมื้อนี้ไปกินข้าวอยู่ไส
กินข้าวเที่ยงโรงพยาบาล
กินข้าวเที่ยงอยู่โรงพยาบาล กินอิหยังเมนูเที่ยงกินอิหยัง
อือฮึ ก๋วยเตี๋ยว
ที่ยายมักกินน่ะที่ว่ายายว่า
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ ที่ยายมักกินน่ะเนาะอยู่บ้านกินเส้นอะไรเย็นตาโฟ
กิน
กินเส้นใหญ่เย็นตาโฟแล้วกินหมดไหม
อืม
กินเบิดกินเบิดถ้วยเลยเพราะว่าครั้งที่แล้วยายไปกินยายไปติเพิ่นไว้ว่าให้ผักหน่อยแม่นบ่ครั้งนี้ยายเลยบ่กล้าติหยัง <laughs> เพราะว่าเพิ่นแนมอยู่ แม่นบ่เจ้าของร้านนั่งแนมอยู่ รอบนี้ยายกินเบิดเลยแม่นบ่แซ่บบ่
แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า แสดงว่าจำรสชาติครั้งแรกได้แม่นบ่เพราะนี่ไปกินครั้งที่สองเนาะ ว้าว แล้วยังไงอีก ไปรอคิวนานไหมรอคิวคุณหมอนานไหม
งานอยู่คนหลาย
นานคนหลาย โรงพยาบาลน่ะเนาะคนก็หลายเนาะคนบ่สำบายไปโรงพยาบาลมื้อนี้วันอังคารนำเนาะ คนก็จะหลายแหน่ ได้ยาตัวเก่าเนาะบ่ได้ปรับยาได้ยาตัวเก่า แล้วไปไหนมาอีก
ไปตลาด
ไปตลาดไปที่ไหนตลาดที่ไหนจำได้ไหม ตลาดกาดหลวงของเชียงใหม่ จำได้บ่บัดนี้กาดหลวงเชียงใหม่ ไปตลาดไปซื้อหยัง
ไปซื้อหมากพลู
ไปซื้อหมากพลู อากาศมันเริ่มอากาศเป็นจั่งใดอากาศเชียงใหม่มื้อนี้
ร้อน
ร้อน ฟ้าวเว้าเลยร้อน อากาศร้อน แต่ก็โอเคนั่งรถได้แม่นบ่
นั่ง
นั่งรถได้ ไปมาได้ อ่ะแอบเปิดดูหน่อยสิเส้นมันเป็นยังไงเปิดแล้วก็ลองโคเล่โคเล่เสียงน้ำมันเดือดอยู่บ่น่ะ แอบดูนิดหน่อยนิ่มบ่ กลับเส้นบ่ อันนี้ DIY เนาะมาม่าปลากระป๋อง กลับเส้นหนึ่ง กลับเส้นลงไปแช่ไว้อีก ปิดฝาไว้ยังอีก5 นาที เส้นยังบ่แข็งแม่นบ่
แข็ง
แข็งว่ะเส้นแข็งบ่ แต่ว่าเสียงนี้เสียงน้ำเดือดอยู่เดะนี่ ร้อนแรงบ่
โอเค
ร้อนแรง เดี๋ยวเราต้องทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่ง แต่ยายลองเปิดปลากระป๋องเตรียมไว้ก็ได้เพราะเราสิกินมาม่าปลากระป๋องแม่นบ่ เปิดปลากระป๋องเตรียมไว้งัดขึ้นมาสุดเลยงัด งัดได้บ่จับห่วงน่ะงัดขึ้นมาลงมาฝั่งนี้ให้มันเบิดลงมาเออแล้วดึงย้อนกลับไปบัดนี้ ค่อยๆดึงเด้อ
บ่ได้ดอก
ค่อยๆดึงไป งัดมาอีกได้บ่เออนั่นล่ะค่อยๆดึงไป เปิดได้บ่ฝามันแข็งแน่อยู่หรือว่าอาจจะต้อง ใช้แรงนิดนึงอื้อลุ้นๆๆๆแล้วเปิดได้บ่เนาะโอ้เก่งหลายบัดนี้เปิดปลากระป๋องได้แล้วบัดนี้ ว้าว เปิดปลากระป๋องได้แล้วเนาะเยี่ยมๆๆเจ็บมือบ่หั่นเจ็บมือบ่
นิดหน่อย
ฮะ
นิดหน่อย
เจ็บหน่อยหนึ่ง ต้องรอก่อนน่ะยังไม่ถึงเวลาเลยยาย เส้นมันยังแข็งอยู่ไงแม่นบ่ อีก2-3 นาทีก็จนว่าเส้นมันจะโอเค แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ยินเสียงน้ำเดือดอยู่เนาะยายแม่นบ่ยายคิด meesuk ได้ยินเสียงน้ำเดือดอยู่ใช่ไหมคะ
เดือด
เดือดอยู่ เดือดอยู่ ขับรถกลับมาจากตลาดแล้วแวะไสอีกบ่ก่อนเข้าบ้านอ๋อบ่ได้แวะแม่นบ่
อืม
บ่ได้แวะไสก็คือตรงเข้าบ้านเลยอืมแล้วมื้อนี้หมอคุยกับหมอว่าเรื่องออกกำลังกายมื้อนี้ยายได้ออกกำลังกายบ่
ออกยามเช้า
ออกมื้อเช้าแล้วตอนแลงล่ะได้ออกบ่
ตอนแลงบ่
ตอนแลงบ่ได้ออกออกตอนมื้อเช้านี่ออกแบบใดออกเฮ็ดจั่งใด
ยกแขนยกขา
ยกแขนยกขาได้ย่างรอบบ้านบ่
ย่าง
ย่างรอบบ้านนำแม่นบ่ออกกำลังกายแขนออกกำลังกายขาแต่ยายน้ำหนักเท่าใดมื้อนี้ที่ไปวัดน่ะ
จำบ่ได้
น้ำหนัก42วันนี้ที่ไปวัดน่ะนะอุ๊ยหอมปลากระป๋องบัดนี้มาม่าบ่ทันนิ่มแต่ว่าหอมปลากระป๋องแล้วเนาะแต่เสียงน้ำยังเดือดอยู่แม่นบ่ยาย
อืม
น้ำยังเดือดอยู่แอบเบิ่งล่ะแล้วก็เจ้าลองเบิ่งเส้นมันน่ะมันสิบ่คือต้มเดะเพราะว่าอันนี้เราใส่น้ำร้อนยายคิด Meesuk ยายคิด Meesuk ยายคิดอยู่นี่แต่ว่า Meesuk อยู่ประตูบ่ฮะ Meesuk Meesuk อยากเข้ามาเหรอคะ Meesuk อยากเข้ามาเหรอคะลูกหนูอยากเข้ามากล้องเหรอนิ่มบ่อันนี้เสียง Meesuk เด้อเนี่ยอันนี้เสียง Meesuk นิ่มไหมยายเส้น
มันแข็ง
เส้นยังแข็งอยู่ก็ต้องต่ออีกซิมเบิ่งล่ะเส้นหนึ่งยังแข็งอยู่ว่ะอันนี้10นาทีแล้วนะเนี่ยตั้งแต่เดือดนี่ซิมเส้นเดียวเด้อ <laughs> แกล้งเราแกล้งเราแกล้งยายคิดเดี๋ยวซิมเส้นเดียวซิมเบิ่งล่ะเส้นยังแข็งอยู่ว่ะ
แข็ง
แข็งอยู่ปิดไฟต่ออันนี้ลองเทื่อแรกเด้ออันนี้คือยายคิดแล้วลองเทื่อแรกเทื่อแรกที่ลองเฮ็ดโอ้10นาทีแล้วนะเส้นยังไม่นิ่มแต่ว่าเสียงน้ำก็ยังเดือดอยู่แล้วก็เสียง Meesuk ก็อยากเข้ามาเหรอลูกอยากเข้ากล้องเหรอคะไม่อยู่กับยายอะน้องอยากเข้ากล้องไม่อยู่กับยายน้องไม่เรียบร้อยอย่างเงี้ยเข้าไม่ได้ไงลูกน้องเรียบร้อยก่อนจะเข้าได้ทำไมล่ะลูกจะก่อกวนยายไหมเนี่ยอันนี้คือคนก่อกวนอันนี้คือคนก่อกวนอันนี้คือคนก่อกวนคนน้อยก่อกวนอยากเข้ามาหายายว่ะ Meesuk อยากเข้ามาหายายเออสำรวจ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 ห้องยายอะสำรวจห้องยายหอมหรือยัง Meesuk หอมหรือยังหอมยังคะนั่งอยู่ข้างยายสินั่งอะไรเรียบร้อยตรงนี้เออนั่งอยู่ข้างยายได้ยินไหมได้ยินเสียงหม้อต้มไหมหม้อต้มยังเดือดอยู่เลยอะหมอหมากหมอก็ไปปิกนิกไปต่างแคมป์เราต้องมีกระทะใส่หม้อหม้อต้มร้อนเหรอหม้อร้อนถ้วยร้อนใส่ถ้วยร้อนบ่มีแก๊สกับขนถ้วยร้อนไปนี่แหละสำหรับแคมปิ้ง นำเหนือเลยนำเหนือปลากระป๋องมาม่าถ้วยร้อนสำหรับแคมปิ้งนะยายนะ ไปแคมปิ้งได้เลยแล้ว Meesuk ไปเปล่าไปแคมปิ้งไหม หอมไหม Meesuk หอมแล้วอ่ะ Meesuk หอมแล้วอ่ะโอ้หอมมากเลยอ่ะ โอ้โหนั่งเรียบร้อยก่อนรอไปนั่งข้างยายสิต้องนั่งตรงนี้มันไม่เห็นอ่ะ โอ้ยายอีกแป๊บนึงก็ลองเปิดดูนะ15 นาทีเนี่ยลองเปิดดูว่าเส้นนิ่มไหม ลองเปิดดูดิเส้นนิ่มไหมเส้นโอเคหรือยัง อันนี้15 นาทีแล้วนะยาย Meesuk อยากดูด้วยเหรอโอ้ Meesuk อยากดูด้วยหอมมากเลยเหรอหอมไหมหอมไหมหอมมากร้อนนะมันร้อนนะ Meesuk นะ
อิ่มเลย
นิ่มแล้วยายเทปลากระป๋องลงเลยค่ะถ้านิ่มแล้วเทลงหมดเลยใช่ โอ้เดี๋ยวสองตัวใหญ่ๆได้เนาะ ปลากระป๋องสองตัวใหญ่ๆ พอแล้วยาย คนเบิ่งเหมือนคนเอาสอนนะใส่สอนใส่สองคนนะ คนในเข้ากัน อู้อันนี้15 นาทีเลยเด้อถ้าผู้ใดอยากลองเห็ดนะ อันนี้ก็เธอแรกก็กันที่ยายลองเห็ดยายคิด Meesuk ลองทำแล้ว15 นาทีใช่ไหมยาย15 นาทีเส้นนิ่มพอดีใช่ไหมอันไหนชิมดิซดน้ำดูดิ อร่อยไหมใส่ปลากระป๋องเข้าไปแล้วอร่อยไหม <laughs> Meesuk อร่อยซดไหมซดนิดนึงไหมสองสามคำหน่อยเพราะมันร้อนๆอยู่จะได้ ซดลงคอตอนดึกมื้อดึก แซ่บบ่บอกคนเนี้ยแซ่บบ่แซ่บแซ่บแห้งอ่ะกินเลยกินได้ไหมไม่ได้ท้องอืดอยู่ชิมนิดหน่อยชิมนิดหน่อยแล้วก็แซ่บแล้วก็โอเคแล้วใช่ไหม โอเคละก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะเอาปิดแค่นี้เนาะงั้นก็บ๊ายบายแล้วเราจะออกจากไลฟ์กันแล้วเราค่อยมาพรุ่งนี้เนาะยายเนาะโอเคค่ะบ๊ายบาย ไปคิดยิ้มหน่อย
เที่ยว